สวัสดีครับผม หัวแคลน ICT ครับ น่ารัก ICT ครับ วันนี้จะมาอวยพรวันเกิดให้กับ GM หงและ GM 1 ครับ ก็เนื่องในโอกาสวันเกิดของ GM ทั้งสองคนขอให้ทั้งสองคนมีความสุข มากๆนะครับผมมีความสุข ตลอดปีตลอดไป ชั่วกาลนานนะครับ และให้อยู่กับเซิร์ฟสยามไปจนแก่เฒ่า ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับ ก็ผมเป็นผู้เล่นคนหนึ่ง ซึ่งเล่นมาในเซิร์ฟสยามก็ 2-3 ปีแล้วมั้งเซิร์ฟเปิดมากี่ปีแล้วเนี่ย ก็ตั้งแต่เบื่อเซิร์ฟแท้มาก็มาอยู่เซิร์ฟสยามเลยนะครับ เหตุผลที่มาอยู่เซิร์ฟสยามก็ ของมันไม่เวอร์เกินไปครับแล้วก็ หาไม่ยากเกินไป ราคาก็พอดีพอดี ไม่ต้องเติมก็เทพได้ครับ ส่วน ต้องขอขอบคุณ GM ทุกๆคนแล้วก็แอดมินทุกๆคนนะครับที่ทำให้เกิดเซิร์ฟนี้ขึ้นมา ผมก็จะอยู่กับเซิร์ฟนี้ตลอดไปนะครับตั้งแต่เล่นสยามมาก็ไม่เคย กลับไปเล่นเซิร์ฟแท้อีกเลยนะครับ รักในสยามครับขอให้ GM มีความสุขอายุมั่นขวัญยืนนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา มีลูกตันใช้มีเงินมีทองมีครอบครัวมีสามีมีภรรยาที่ดีและน่ารักนะครับ และขอให้เซิร์ฟสยามของเราอยู่อย่างนี้ตลอดไปนะครับเซิร์ฟสยามเป็นเซิร์ฟที่ดีครับถึงจะมีโปรแต่แอดมินและ GM ดูแลตลอด เกือบ 24 ชั่วโมงครับ GM ทุกคนดูแลดีนิสัยดี พูดตรงไปตรงมาดีครับแล้วก็แบนแบบ มีเหตุผลมีหลักฐานประกอบทุกครั้งผมเล่นมายังไม่เคยโดนแบนยังไม่เคยถูกเรียกเข้าพบ ในห้องทอเพราะอะไรครับกิจกรรมขึ้นคิวกิจกรรมอะไรนี่ไม่เคยได้คลิกไม่ทันครับขึ้นคิวไม่ทันมีแค่เมาส์ตัวละ150 บาทก็พอเล่นได้ครับ ก็ สุดท้ายก็ฝาก ขอบคุณแอดมินอีกครั้งนะครับโดยเฉพาะแอดมินอ้นแอดมินปุยแอดมิน หลายๆคนแล้วก็ GM ด้วยดูแลเซิร์ฟเป็นอย่างดีเซิร์ฟสยามอยู่กับสยามประเทศอยู่กับประเทศไทยให้นานที่สุดครับ แล้วก็ อยากให้ทุกคนเล่นกันอย่าง มีความสุขทุกคนนะครับไม่เติมก็เทพได้เล่นอย่าง fair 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 fight game นะครับเล่นกันอย่างมีความสุขงดใช้โปร ใช้ฝีมือกันอย่างเดียวครับ อย่าลืมนะครับมาติดตาม และมาเล่นเฟซเล่นเซิร์ฟสยามนะครับ WarZ สยาม MMO ครับอยู่กับเราคู่กันมายาวนานแอดมิน GM ทุกคนน่ารัก ดูแลกันดีสุดท้ายนี้ ขอมอบเพลงให้กับ GM ทั้งสองคนนะครับ ให้ร่ำให้รวยมีความสุขผ่อนบ้านผ่อนรถหมดไวไวหนี้บัตรเครดิตจ หมดไป ถ้าแชร์ก็ขอให้เปียได้ มีเมียมีกิ๊กที่เอาใจ happy ทั้งกายและทั้งใจ Happy birthday Happy birthday to you.